ยังไม่ได้พูดชื่อตรงๆ แต่ล่าสุดเนี่ยทนายตั้มครับ คุณกันจอมพลังแล้วก็หมอปลาเดินทางไปสถานีตำรวจ พาน้องไปด้วยเพื่อแจ้งความเอาผิดกับทนายคนนี้แล้วครับ เมื่อวานนี้เลยนะครับ ช่วง 5 โมงเย็นสน.สุทธิสารนะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน คุณกันจอมพลังแล้วก็หมอปลา พาน้อง 16 ปีคนนี้แจ้งความดำเนินคดีกับทนายความของลุงพลในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กและเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปี ยืนยันน้องถูกข่มขืนตั้งแต่อายุ 16 ปี ในปีพ.ศ.ในปี 2564 นะฮะ แล้วโดนทำหลายครั้งด้วย เบื้องต้นทีมสหวิชาชีพเนี่ยก็เดินทางมาสอบปากคำร่วมกับตำรวจที่สน.สุทธิสารด้วยเมื่อวานนี้ ทนายตั้มบอกว่าสิ่งที่ตกใจหลังจากได้พูดคุยกับน้องผู้เสียหายก็คือ พบว่ามีการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กฮะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณผู้ชมคือเด็กเนี่ยไว้วางใจคุณตาคนหนึ่งให้ช่วยเอาผิดกับทนายให้หน่อย แต่ปรากฏว่าทนายความคนนี้ใช้วิธีเรียกทรัพย์ หรือตบทรัพย์จะขออภัยคุณตาคนนี้ ไปใช้วิธีเรียกทรัพย์หรือตบทรัพย์กับทนายความคนนั้นเพื่อช่วยจบคดีฮะกลายเป็นว่าเด็กไปขอให้ช่วย
อ่า
แต่ไม่ช่วยเด็กไงไปช่วยทนายจะปลดปิดคดีได้ทนายจ่ายตังมาอ่ะแต่ก็จากการสอบถามข้อมูลจากน้องที่เสียหายเนี่ยน้องบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าทนายความมีการโอนเงินให้กับตาคนที่เคยให้การช่วยเหลือน้องวัย
โอ้
16 ปีคนนี้ครับ
ผมก็รู้สึกการเอะใจแล้วเฮ้ยมันมีการเรียกเงินเรียกทองอะไรกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากจะฟันธงนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เจอน้องวันนี้ได้เจอแล้วเนี่ยเราก็เลยได้สอบถามไปแล้วเราก็รู้ความจริงแล้วว่ามีใครเป็นคนให้ทำยังไงนะครับน้องเล่าหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็คงจะ ให้น้องเล่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้กับพนักงานสอบสวนเลย ถูกต้องครับก็เหมือนกับใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่น้องเนี่ยถูกข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยแหละนะครับเอามาเป็นประโยชน์ส่วนตัวก็คือว่าเพื่อจะเรียกเงินจากคนที่ทำนะแต่ถามว่าทำจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงนะครับอันนี้ก็ดูง่ายๆครับพอโดนข่มขู่ไปแล้วโอนเงินให้เนี่ยอย่างนี้ก็แสดงว่าต้องกลัวในการตัวเองกระทำความผิดนะครับก็ถึงได้มีการโอนให้
นี่แหละครับคุณผู้ชมยืนยันเอาผิดให้ถึงที่สุดนะฮะคุณกันจอมพลังยืนยันด้วยว่าเจอหลักฐานเป็นสลิปโอนเงิน 50,000 บาทในแชทการสนทนา แล้วก็เจอข้อความที่น่าตกใจของคนที่น้องคิดว่าเคยเป็นห่วงเป็นใยน้อง ข้อความนั้นน่ะพฤติการก็คือไปตบทรัพย์หากินบนความทุกข์ของเด็กที่เป็นผู้เสียหาย ทีนี้จากการพูดคุยกับน้องเนี่ยพบด้วยว่ามีการขอส่วนแบ่งเงินชดใช้ค่าเสียหายจากคนที่กระทำชำเราเด็กเนี่ย 12,000 บาทจาก 40,000 บาทที่น้องควรจะได้รับนะครับ ซึ่งตรงนี้ได้ประสานงานกระทรวงพัฒนาสังคมให้รับน้องไปดูแลไว้ก่อน ส่วนการดำเนินคดีเนี่ยทนายสิทธาระบุว่าจะดำเนินคดีกับทนายความที่ล่วงละเมิดทางเพศ ก็คือทนายความของลุงพลเท่านั้นยังไม่เกี่ยวข้องกับคดีเก่านะฮะส่วนคนดูแลที่เคยให้การช่วยเหลือเด็กแล้วไป ใช้ความเดือดร้อนของเด็กครั้งนี้ไปตบทรัพย์ทนายความเพื่อปิดคดีทนายตั้มบอกเลยเดี๋ยวขอกลับไปดูรายละเอียดก่อนว่ามีหลักฐานข้อมูลยังไงบ้างหากพบว่าชัดเจนจริงเดี๋ยวเอาผิดด้วยฮะทั้งตัวคุณตาแล้วก็ทนายความที่ก่อเหตุข่มขืนน้องครับ
ครับ นี่รวมทีมอเวนเจอร์อีกรอบ
โอ้ยสนุกมากคุณเรื่องนี้ตอนที่เขาพูดกันนะ เป็นตอนที่ไปถ่ายร่วมด้วยช่วยสู้พอดี
ด้วยเหรอฮะ
ด้วยค่ะ แล้วก็เอามาดูกันด้วยช่วยสู้พอดี
ด้วยเหรอฮะ
ด้วยค่ะ แล้วก็เอามาดูกันว่าโอ้โหแล้วจะช่วยน้องคนนี้ยังไง แล้วยิ่งเกี่ยวข้องกับทนายคนดังนะ ยิ่งปล่อยไว้ไม่ได้เลยค่ะ
มีคลิปเสียงก็คือการสนทนาของน้องพลอยกับทนายสอเสือนะฮะคุยอะไรกันคุยเรื่องของค่าใช้จ่ายประมาณ 100,000 บาทฟังพร้อมกันครับ
อาติดขัดข้องอะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้หนูไม่ต้องการที่ว่าจะให้อาส่งต่อหนูส่งหนูต่อไปแล้ว หนูอยากให้คุณอาให้เงินหนูเป็นก้อนหนึ่งเพื่อให้หนูตั้งต้นชีวิตของหนูใหม่ หนูขอไป100,000 บาท ถ้าหนูแจ้งความในปกติ เขาบอกว่าดำเนินคดี4 ปี และมีค่ามัดจำทั้งหมดค่าเสียหายทั้งหมด400,000 บาท แต่หนูเรียกแค่100,000หนูอยากให้อารับผิดชอบตามนี้โดยตรงเลยค่ะ
คือเป็นเสียงต่อรองของน้องพลอยกับทนายสอเสือนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้มีคนตั้งข้อสังเกตว่าคนที่เกี่ยวข้องเป็นการให้คำแนะนำไปขอเงิน100,000เนี่ยเป็นใครก็คือตาวิทย์นั่นเองแต่ทางตาวิทย์เขาก็ยืนยันว่ามีหน้าที่แค่ให้คำปรึกษาอ้าวแล้วเงินโอนเข้าบัญชีได้ไงเงินโอนเข้าบัญชีมาเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายที่ช่วยเหลือดูแลน้องพลอยเดินทางค่าห้องค่ารถค่าบ้านเท่านั้นเองส่วนเงินทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของน้องพลอยเดี๋ยวฟังตรงๆจากตาวิทย์ครับ
อืม
ตาวิทย์หรือภวิทย์
อืม
คุณภวิทย์เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเงินเนี่ยจริง
เรื่องราวเป็นแบบนี้
นะแต่น้องพลอยเนี่ยเขามาขอคำปรึกษาผมก็ปรึกษาไปนะครับว่าตอนแรกเนี่ยขอแสนแล้วน้องพลอยยังปรึกษาด้วยนะจะขอล้านได้ไหมทางลุงตาวิทย์เนี่ยก็บอกว่าขอได้แต่เขาจะให้หรือเปล่าเนี่ยต้องว่ากันอีกทีฟังตาวิทย์ครับ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ผมกล้าโอ้โหเป็นประกันเลยแต่ถามว่าได้เงินจากเด็กไหมได้3,000ครั้งหนึ่งได้1,000เนี่ยครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเมื่อคืนเนี้ยเด็กจะมาเนี่ยผมก็อยากจะให้เด็กมาเปิดหน้ามาพูดซะเพราะว่ากระแสเนี่ยมันลบว่าเด็กเนี่ยยินยอม แล้วพอไม่ได้ตามที่เรียกร้อง ก็มาแจ้งความมาเปิดเรื่องเพื่อที่จะเหมือนกับว่าข่มขู่แบล็กเมย์เขาทำนองนั้นนี่เด็กก็เคยปรึกษาว่าถ้าจะเรียกเป็นล้านเนี่ยได้ไหมบอกว่าเรียกก็เรียกได้ แต่เงินมันไม่ได้หรอก
เป็นแค่ตัวกลางในการเจรจาตาวิทย์ยืนยันนะไม่ใช่ธุระจัดหาไม่ใช่คนบงการอยู่เบื้องหลังน้องพลอยในการจะไปขูดเงินจะไปเอาเงินจากทางทนายความคู่กรณีครับตาวิทย์ก็ยืนยันแบบนี้นะครับแต่ว่าฝั่งของอเวนเจอร์เขาก็มีข้อมูลเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นจริงๆสามารถเอาดำเนินการได้ทั้งฝั่งทนายคนที่เป็นต้นเหตุรวมถึงอีกฝากฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ
อืม แน่นมากจริงๆพี่หมอปลาที่เป็นคนได้รับคลิปมาเองบอกเลยกุ้งกิ้งเรื่องนี้สนุกแน่
มันแน่นอนใช่ไหม
ร่วมด้วยช่วยสู้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมวันนี้นะวันเสาร์ใช่ป่ะวันเนี้ยเสาร์5 โมงเย็นรอ